อืม
เราก็วิจารณ์กันใหญ่เลยหาโรคกันใหญ่เลย
อืม
ไม่ใช่เลยครับมันของง่ายๆของหมูหมู
อืม
ของกล้วยกล้วย
ถูกต้องครับ
อันนี้ผมว่า
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มีอีกคำถามไหมฮะ
น้องนักศึกษา
ครับผม
ค่ะ มีคำถาม
อืม
ค่ะอยากทราบว่าคุณหมอมีความเห็นยังไงกับการรับประทานอาหารเสริมคะ
อืม
ทุกวันนี้นะครับ อะไรที่ว่าดี อะไรที่สุดยอด
ครับ
เรา ขวนขวาย หามากินกันใหญ่เลย
ครับ
นะครับ ชีวิตผมก็เหมือนกันสมัยก่อนนะ สมัยก่อนอะไรที่ว่าดีๆเนี่ยอะไรที่ว่าดีๆทำงาน เรื่องที่นอนดีๆหมอนดีๆมุ้งดีๆนะครับอาหารดีๆนะหมูเห็ดเป็ดไก่สรรหามากิน
อ่า
สรรหามากิน
ครับ
แต่สิ่งที่ผมได้มา มันกลับตรงกันข้าม
อืม
ถ้าหากว่าเคยได้อ่านประวัติผมแล้วเนี่ยสมัยก่อนนี่ผมเป็นคนที่ป่วยมากๆป่วยจนเรียกว่าเขาเรียกว่าโรคอซ้อภรรยา
เป็นยังไงฮะ
ป่วยมาทุกวัน ให้ภรรยาต้องมาดูแลโอ้ยอ่านอีกแล้วลุกขึ้นไม่ขึ้นแล้วต้องปวดหัวแล้วต้องหายา
อ่า ครับ
นี่นะครับ ต้องมียาพาราเนี่ยนะครับขอโทษทีผมซื้อเป็น ซองซองนี้ไม่ได้นะ ต้องซื้อเป็นกระป๋อง
อืม
เป็นกระป๋องนะครับกระป๋องใหญ่ๆบ้านมี4ชั้นเอามันไว้ทุกชั้น
ครับ
เอามันไว้ ทุกลิ้นชัก ปวดขึ้นมาไปไหนมาเจอควันเจอบุหรี่ ปวดหัวปวดหัว
ครับ
นี่ตลอดเวลาเลย
อืม
ผมกินอาหารดีๆผมกินอาหารเสริมผมกินอะไรมากมายเลย
ครับ
แต่สิ่งที่ได้มันไม่ใช่
แต่ก็ยังป่วย
มันไม่ใช่ สมัยนี้ผมไม่ง่าย
ครับ
นะ ข้าวกล้องจานหนึ่ง ผักน้ำพริก
ครับ
ปลานิดหน่อย
อืม
ผมแข็งแรงกว่าสมัยก่อนมากมายเลย
ครับ
ไม่ต้องการอะไรนะครับชีวิตเราไม่ต้องการอะไรมาก
อืม
มีอาหารข้าวกล้องนี่เป็นข้าวที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วหาข้าวกล้องกินนะครับมันเรียกว่ามันเป็นอาหารที่เรียกว่าไงมัน balance สมดุลใช่ไหมเคยทำรายการใช่ไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับมี
รายการครับรายการนี้
วิตามินครบทุกอย่าง อืม
มันสมดุลแล้วครับเราไม่ต้องหาอะไรมากมายเลย
ครับ
ปัญหาว่าบางทีคนกินเข้าไปแล้วนี่ไม่ย่อยอีก
อืม
อาหารเสริมมาเป็นกระป๋องมีหอบขึ้นมานะครับแพงมากมายเลย
ครับ อืม
เอาง่ายๆหลายคนที่กินโปรตีน shake เนี่ยนะ
โอ้โห
กินข้าวเสร็จกิน shake เข้าไป โอ้โหลมขึ้นเป็นแถวเลย
ครับ
ถามว่าคุณมีรวยนักหรือไง
อืม
ทำไมนะธัญพืชเรามีเมืองไทยเรามีเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
อาหารเราเมืองไทยนี่สุดยอดเลย
อืม
ทำไมเราไม่กินอ่ะ
ครับมันทานยากครับคุณหมอ
เรา จะกินทีนึงเราต้องเอาเงินเนี่ยไปแบ่งกันทั่วโลกเลย แล้วเอาไปกิน
อืม
โปรตีน
ครับ
ถามว่า เราจะอยู่กันได้ไหม
อืม
ยาเราก็กินต่างประเทศอาหารเราก็กินต่างประเทศ
ครับ
แล้วเมืองไทยล่ะครับ เราถึงเวลาแล้วยังที่เราเรียกว่า ไทยกินไทยใช้
อืม
ไทยเจริญเนี่ย เราลืมกันเลยอย่างครับ
ครับ อืม
ทุกวันนี้เราทำไมเราต้องหาอาหารมา สมุนไพรมาใช้ ทุกวันนี้เราภูมิใจกันหรือไงกับการที่เราได้ยาฝรั่ง
อืม
ได้อาหารฝรั่ง
ครับ
นะครับบางคนบอกโอ้โหยาเม็ดที่ฉันกินเนี่ยนะยากระเพาะเนี่ยนะเม็ด100 กว่าบาท ทำไมแล้วมากินขิงขมิ้นอยู่ในครัวเราไม่ต้องเสียตังค์
อืม
ก็คุณไปเสียเรา100 บาท
อืม
ใช้ได้ไหม
ครับ
คุณเป็นโรคเกิดผมบอกอ้าว คุณลดกรดไม่ย่อยแล้วใช่ไหม
ครับ
หมอบอกไม่ย่อยไม่เป็นไร เอายา ช่วยย่อยไปนะอันตัวหนึ่ง
อืม
มันอะไรกันนะครับ เป็นอย่างนี้เรากำลังขายยาหรือเปล่า
อืม แก้ที่ปลายเหตุเนาะ
หมอแดงคะแต่สาวๆชอบค่ะขายวิตามินซีสำหรับผิววิตามิ
ครับ
นพีสำหรับผิวต้านออกซิแดนต์
อืม
มี
ครับกลูตาไทโอน
เรียก มีทุกอย่าง
เออ
ตอนนี้ที่อาหารเสริม
กินก็ไม่ว่า
ใช่ไหมคะน้องเป็นผู้หญิงอยากนะอยากสวยไหมคะ
คือคำถามน้องอยากจะบอก อยากจะได้คำตอบว่าอะไรเอางี้ดีกว่า อยากจะได้คำตอบว่า อาหารเสริมดีหรือไม่ดี
ควรทานหรือไม่ควรทานถูกไหมหรือว่าจำเป็นหรือเปล่า
อืม คุ้มที่จะลงทุน
ใช่ นะครับ ถ้าหากว่าท่านมีเงิน
อ่า
นะ กินเถอะ ได้ มีเงินกินดิก็มีเงินก็มีเหลือ ใช่ไหม
เออ
แต่ถามว่าคุ้มค่าไหมผมว่าไม่คุ้ม
อืม เป็นคำถามสุดท้ายครับผม ใคร จะครับใครจะถามเอ่ย
มีคำถามไหมคะ
คือจะมีอาการที่เป็นประจำก็คือ
ครับ
ปวด หัวไหล่ต้นคอ ก็ ปวดหัวเข่า ขา เป็นพวกเกี่ยวกับเส้นอะไร
ครับ
เป็นเพราะ
เป็นเพราะอะไรนะครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ได้ไป แบกอิฐแบกหามหรือแบกคอมพิวเตอร์อะไรไหมไม่ทำงานเลย อาจารย์สอนหนังสือ
อาจารย์ทำงานอะไรบ้างครับตอนนี้
ส่วนใหญ่
มีต้องแบบว่าเป็นเหมือน ประหนึ่งกรรมกร
เหมือนกับตันไหมครับ
ผม ทำงานตอน เริ่มทำงานประมาณ8:30แล้วก็ผมออกจากมหาลัยประมาณ5 ทุ่ม นอนวันที่คืน
ครับ
อาจารย์ต้องไปแบกหามเลยนะ
ผมไม่ได้แบก
ไม่
ผมนั่งเขาไป
นั่งโต๊ะเฉยๆนะครับนั่งโต๊ะเฉยๆอยู่คอมพิวเตอร์เฉยๆแต่หลังตึงคอตึง
ครับ
เจ็บขา นะครับ ผมจะบอกว่าตัวนี้ที่เกิดปัญหาขึ้นมา มันล้วนแต่เป็นพฤติกรรมของอาจารย์โดยแท้ๆเลย
อืม
นะครับ ให้อาจารย์กลับไปพิจารณาตัวเองว่า อาจารย์ ทานข้าวแล้วย่อยไหม
อืม
อาจารย์นอนดึกไปไหม
ครับ
ถ้าอาจารย์เปลี่ยนเวลามา นอนถ้าไม่เกิน5 ทุ่ม และอาจารย์นอนตื่นตี
ครับ
3 ตี 4ไม่เป็นไร
อืม
แต่อาจารย์นอนตี 1 ตี 2ใช่ไหมครับแล้วตื่น8 โมง อย่าลืมนะครับเวลาชีวิตมันมีอยู่
ครับ
นะครับ
ครับ
เวลามันแบ่งไว้กลางวันกลางคืนนะ
อืม
ความเป็นหยินเป็นหยางมันมีนะ ครับเพราะฉะนั้น
ครับ
อาจารย์จะไม่ค่อยย่อยเลย ถุงน้ำดีจะแห้ง เมื่อทานอาหารแล้วจะไม่ค่อยย่อย
ครับ
ไม่ค่อยย่อยก็เกิดปัญหาครับ
อืม
มันหมักในท้องเรา ก็เกิดแก๊สทั้งวันทั้งคืน
ครับ
แก๊สมา
ทำให้ อาจารย์เขาปวดที่คอใช่ไหม
ใช่อัดตรงคอนี่ครับอัดตรงคอ แล้วสะโพกเราเนี่ยนะครับมันเป็นบ่อลม บ่อลมนะครับ ถ้าหากว่าการแพทย์แผนไทยเนี่ยจะมีชื่อลูกลมอยู่มากมายเลยในสะโพกเรา
ครับ
ลมแค่นิดเดียวนะครับไปเสียบตรงสลักเพชรเนี่ยนะครับเดินไม่ได้แล้วจ้ะ
อืม
เดินไม่ได้นะ
ครับ
มีลมขนาดนี้
อืม
เราก็ทำยังไงเราต้องเอาลมออก
ครับ
ยาคลายเส้นยากระสายเส้นถ่ายลมออกนะครับและให้ย่อย
ครับ
กินขมิ้นชันทั้ง2 เม็ด
ครับ
หลังอาหารนะครับหายากระสายเส้นยาคลายเส้นถ่ายหน่อย
อืม
นอนให้เร็วขึ้น อาการหายแน่
อืม
เพราะจะไม่ทำอะไรเลย แค่นั่งโต๊ะ
คุณหมอแดงคะสมมติว่า เราเอาอาหารเป็นยาแทนแล้วง่ายกว่าไหมคะ เราควรจะทานเช่นอาหารอะไรที่ อาจารย์ควรทานแล้วมันสามารถช่วยได้สมมติว่า ขมิ้นชันจะไปหาที่ไหนดีเปลี่ยนเป็นอาหารที่ ผสมอยู่ที่มีขมิ้นผสมอยู่อย่างนี้ได้ไหมคะ
ก็อาจารย์เมื่อกี้บอกกาแฟตอนเช้าเลยไม่กินอะไรเลย ก็ งดกาแฟสักหน่อย
ครับ
เช้าเช้า นะครับตื่นขึ้นมา ดื่มน้ำสัก 2-3 แก้ว
ครับ
นะครับเอาของเสียออกนะครับแล้วก็
ครับ
กาแฟมา ทานตอนหลังอาหารเปลี่ยนพฤติกรรมสักหน่อยนะครับ
อืม ครับ
ทานอาหารแล้วก็อย่าดื่มน้ำเยอะนัก
อืม
นะครับ กินผักให้เยอะขึ้น
อืม
และให้ดูให้ย่อยครับ
อย่าง
ครับ
คุณหมอแดงเคยแนะนำ คุณแม่วิค่ะว่าให้ทานอาหาร ร้อนเพื่อจะได้ขับลมด้วยอันนี้ถูกไหมคะ
อืม
ก็มีลมก็ขิงนะขิงก็ได้
ขิง
ขมิ้น
ต้มยำต้มย
ค่ะ
ก็เล็ด อนนะครับ
ต้มยำอย่างนี้
แต่ถามว่าอากาศร้อนข้างในร้อนไหมบางคนที่ร้อนนะ
อืม
ถ้าคนร้อนแล้วกินจะร้อนใหญ่ ถ้าขมิ้นชันนะครับช่วยย่อยและช่วยขับลม
อ๋อ ครับ จริงๆเดี๋ยวนี้ก็มีเป็นแคปซูลนะมันก็หาไม่ยาก
ร้อน
ใช่ไหม
ขมิ้นชันนะครับหากินไว้ โรคกระเพาะนะนักศึกษานะครับขมิ้นชัน2แคปซูล
ครับ
นะครับ ให้เราติดไว้ในนี้นะครับ เมื่อเรารู้สึกว่าเรารู้สึกตัวเย็น
อืม
หนาวเป็นไข้
ครับ
ขมิ้นชันหรือขิง ช่วยย่อย
อืม
ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น แล้วเมื่อรู้สึกร้อนก็ฟ้าทะลายโจรไงติดไหม
ครับ
ขิง
อืม
ขมิ้น
ครับ
แล้วก็ฟ้าทะลายโจร
อืม
แค่นี้นะครับ
ครับ
ร่างกายสามารถปรับหยินหยางได้
อืมหาง่ายตามห้างทั่วไปมีครับ
เมื่อ ร่างกายเราเป็นร้อนใช่ไหมอักเสบใช่ไหม
ครับ
เราก็เอาหยินใส่ลงไป คือฟ้าทะลายโจร เขาเรียกว่าสมดุลหยินหยาง
ครับ อย่างที่เราบอกไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่า ในปัจจุบันมีคนป่วยเป็นโรคคอมพิวเตอร์ซินโดรมกันมากเลยทีเดียว ทั้งแบบที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว คุณผู้ชมล่ะครับมีอาการของโรคอย่างที่คุณหมอแดงบอกบ้างหรือเปล่า ถ้ามี ลองฟังคำแนะนำจากคุณหมอแดงและนำไปแก้ไขพฤติกรรมให้ถูกต้องเพื่อร่างกายแข็งแรงจะได้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ
องค์กรใดนะคะถ้าสนใจอยากให้ทีมงานรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นของเรานะคะไปบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพก็สามารถติดต่อมาได้ที่ รายการของเราค่ะ
ครับผมตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมและครั้งนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกของเราครับที่เรามาออนทัวร์นะครับรู้สึกสนุกมากๆครับที่มาบรรยายกับน้องๆนักศึกษาครับ
ใช่ค่ะ ถือได้ว่าเป็นการกระชากวัยของเราทั้งสองคนเลยนะ
และแน่นอนนะครับการออนทัวร์เนี่ยก็ต้องมีครั้งที่2ครั้งที่3ต่อไปแน่นอนครับ คุณผู้ชมต้องติดตามนะครับว่าครั้งต่อไปเนี่ย เราจะไปที่ไหนกันครับ
ค่ะแล้วเราจะไปพูดเกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะคะจะน่าสนใจแค่ไหนต้องติดตามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เวลาหมดลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มีบางสิ่งที่อยากให้รู้และค้นหา คำตอบในคำถามที่ว่าความสุขที่แท้จริงคือสิ่งใด เราอยากจะรู้กันไหมเรื่องราวที่มีมากมายในความสุขที่หลากหลาย เพียงแค่เราเข้าใจ และนั่นคือสุขแท้ จริง เพราะชีวิตงดงามและมีคุณค่ามากมาย จึงทำให้เรามีคำถาม ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น